สวัสดีนะครับ แล้วก็อาคารตรงนี้ต้องบอกว่า น่าเป็นห่วงนะครับเท่าที่ดูนะครับ อาคารมุมนี้ถือว่าน่าห่วงมากเพราะว่า เป็นอาคารเก่าและก็เพลิงนั้นลุกไหม้มาเป็นเวลานานแล้วนะครับ ตอนนี้นี่ครับ เหมือนกับ มีการใช้น้ำ จาก ฝั่งทิศ ตะวันออก ขณะนี้นะครับแสงเพลิงภายในอาคารก็ยังคง มีความรุนแรงอยู่ เนี่ยครับตอนนี้นะ เจ้าหน้าที่ก็ใช้น้ำสู้กับ แสงไฟ แล้วก็พยายามเจ้าหน้าที่เนี่ยพยายามจะถอยห่างออกจากอาคารเพราะว่าผมซูมตรงนี้ให้เห็นนะครับเดี๋ยวผมซูมตรงนี้ มีถูกความร้อนนะครับมีผนังเนี่ยต้องบอกว่าถูกความร้อนแล้วก็พร้อมที่จะ ทรุดตัว นะครับพร้อมที่จะทรุดตัวตลอดเวลา เนื่องจากเป็นอาคารลักษณะ สี่เหลี่ยมผืนผ้า จะสื่อสารกับเขายังไงไม่รู้หน่วยนะ รถเราอยู่ไหนเนี่ย
ตอนนี้เรา ผมกำลังจะคุยกับหัวหน้าบางฉลงว่ากี่หมื่นดิ
20:05 น.ขณะนี้นะครับ หน่วยดับเพลิงทั้งจังหวัดสมุทรปราการและก็ในพื้นที่ของนครบาลนะครับทีมดับเพลิงตะวันออก 50-50 ของมูลนิธิร่วมกตัญญูพี่น้องอาสาสมัครดับเพลิงทั้งเหนือใต้ทนที่มาว7กรณีเหตุเพลิงไหม้โรงงานผลิตรองเท้าถนนบางนาตราดกม.16 ขณะนี้ยังคงใช้น้ำควบคุมเพลิงอยู่บริเวณรอบนอกของอาคารเนื่องจากไม่สามารถเข้าไปภายในอาคารได้ นะครับลักษณะ อาคารที่เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าขนาดใหญ่ มีเชื้อเพลิงอย่างดีจำนวนมาก ได้ลุกลามเต็มอาคารขณะนี้ เจ้าหน้าที่และอาสาดับเพลิงทั้งนครบาลนะครับและก็ในจังหวัดสมุทรปราการนั้นทำได้เพียงใช้หัวฉีดล้อมเพลิงไว้ทุกๆด้านของอาคารนะครับแต่ยังไม่สามารถที่จะควบคุมได้ ตอนนี้มีการวางแผนจะใช้น้ำยาโฟมในการ ควบคุมเพลิงจึงมีการประสานงานอาสาสมัครที่ใช้หัวฉีดน้ำ ธรรมดาหรือน้ำปกติให้ชะลอการใช้น้ำเพื่อจะให้หน่วยที่มีน้ำยาโฟมนั้นทำการใช้หัวฉีดน้ำยาโฟมเข้าควบคุมเพลิงเวลานี้ โอ้โหชุดนี้พังลงมาแบบ ต้องบอกว่าตอนนี้น่าจะเอาไม่อยู่แล้ว มันลุกแรงอย่างนี้มันพังผนังลงมาแน่ๆนะครับ ต้องบอกว่าขณะนี้นะครับ ผนังของอาคารเนี่ยถูกความร้อนสูงเป็นเวลานานนะครับแล้วคิดว่า โครงสร้างของอาคารที่ถูกความร้อนสูงๆแบบนี้เป็นเวลานาน อีกไม่ช้านะครับมันคงจะพังลงมาอย่างแน่นอนส่วนเนี่ยพังลงมาแล้วนะ ตอนนี้นะครับทางอาสาสมัครยังคงใช้รถกระเช้านะครับ ต่อสายน้ำยาโฟมขึ้นไปฉีดอยู่หัวมุมฝั่งทิศตะวันออกของอาคารนะครับจะเห็นว่าตรงจุดที่ อาสาสมัครใช้หัวฉีด น้ำยาโฟมนะครับซึ่งเป็นจุดที่ไฟนั้น ทะลักออกมาจากอาคารอย่างรุนแรงนะครับ สวัสดีลูกสวัสดีนะครับ 11:27 นาทีขณะนี้นะครับการใช้ น้ำยาโฟมนะครับในการควบคุมเพลิงในที่เกิดเหตุต้องบอกว่าเป็นผลนะครับ ขณะนี้ความร้อนนะครับและแสงเพลิงจากในอาคารลดลงอย่างเห็นได้ชัดนะครับ 3:27 นาทีเนี่ยจะเห็นว่าแสงเพลิงที่ ลุกลามและก็ ทะยานออกมาจากช่องหน้าต่างของอาคารตอนนี้ลดลงอย่างเห็นได้ชัดน้ำยาโฟมจำนวนมากนะครับถูก ต่อหัวฉีดนะครับแล้วก็ ฉีดอัดสู้กับเปลวไฟ กว่า1ชั่วโมงนะครับขณะนี้การใช้น้ำยาโฟมนั้นเป็นผล ถึงแม้ รถ ที่เป็นไฮดรอลิกคันนี้จะระบบไฮดรอลิกเสียนะเป็นรถของอาสาสมัคร เอกชนนะครับที่มาสนับสนุนใช้หัวฉีด น้ำยาโฟมกว่า1ชั่วโมงขณะนี้ไฮดรอลิกเสีย แล้วก็มีนักดับเพลิงค้างอยู่ด้านบน2คน ตอนนี้น้ำยาโฟมนะครับจากการที่ฉีดเข้าไปในอาคารก็ใช้วิธีการฉีดจากด้านล่างจึงทำให้น้ำยาโฟมทะลักออกมาข้างนอกด้วยนะครับแต่ยืนยันว่าการใช้น้ำยาโฟมเป็นผลนะครับ แสงเพลิงลดลงอย่างเห็นได้ชัด 3:38 น.นะครับขณะนี้ผมมาอยู่ด้านหลัง ฝั่งทิศเหนือของอาคารนะครับ ก็จะเห็นว่าทั้งอาคารนั้นเพลิง สามารถควบคุมได้แล้ว 80-90% นะครับ ก็เหลือบริเวณด้านทิศเหนือทิศตะวันออกเฉียงเหนือของอาคารนะครับที่ยังคงมีแสงเพลิงอยู่ นะครับเจ้าหน้าที่ยังคงใช้น้ำอยู่ ด้านนอกนะครับ ก็ส่งกำลังใจให้ ทีม ดับเพลิงทุกคนนะครับขอให้ปฏิบัติการโดยปลอดภัยและสามารถควบคุมเพลิงได้ ภายในค่ำคืนนี้นะครับ